กัน นภัทรประกาศบอกปลื้มเบลล่า ราณีพร้อมแท็กหากลางไอจีเรียกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่า ราณีแคมเปนกลับมาเป็นโสดอีกครั้งจนทำเอาหลายๆคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าโดนจับตามองกองทัพพีคลูกชายนักแสดงรุ่นใหญ่ปราบยุทธพิชัยแต่ภายหลังทั้งคู่ก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าเป็นแค่พี่น้องกันแต่ก็ยังทำเอาหลายๆคนอดจิ้นไม่ได้ล่าสุดทางด้านกัน นภัทรประกาศบอกปลื้มเบลล่า ราณีกลางไอจีทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นพร้อมแคปชั่นแบบจึ้งๆว่าผมปลื้มคุณซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตจิ้นหนักมากเรียกร้องให้มีละครคู่กันงานนี้ผู้จัดรีบเสิร์ฟให้ด่วนๆเลยจ้าขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ